เรือนนี้เป็นนาฬิกาที่มีการออกแบบที่หลุดโลกมากๆครับผมทั้งเรื่องการบอกเวลาแล้วก็เรื่องรูปทรงด้วยครับถ้าเกิดใครท่านไหนเนี่ยชอบนาฬิกาสายล้ำๆแล้วนะครับเรือนนี้ห้ามพลาดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับโอ๊ตอยากจะเล่าเกี่ยวกับแบรนด์ URWERK ให้ฟังสักเล็กน้อยครับเพราะว่าเราจะเก็บนาฬิกาอะไรเนี่ยเราจะต้องมีความอินกับ story เขานิดนึงครับเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความสามารถในการเสพงานศิลปะของนาฬิกาได้มากขึ้นด้วยครับก็แบรนด์เนี้ยเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์รุ่นใหม่เลยก็อายุน้อยมากก็คือประมาณ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นครับแล้วก็ผู้ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยคือคุณเฟลิกซ์กับคุณมาตินเนี่ยเขาก็เขามีแนวคิดในการทำนาฬิกาที่ค่อนข้างคล้ายกันครับคือเขายังมีความเชื่อในการทำนาฬิกาในแบบ mechanical หรือว่าเป็น traditional watch ครับแต่ว่าเขาก็มีความเป็น futuristic อยู่ในตัวด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อยากจะเอาความเป็น mechanical เนี่ยมาพัฒนาให้มีความล้ำยุคล้ำสมัยขึ้นมาครับผมเลย เขาก็เลยจับมือกันแล้วก็ก่อตั้งแบรนด์กันในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับผมโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า URWERK ครับผมโดยที่คอนเซปต์ของชื่อแบรนด์เขาเนี่ยก็เก๋ไก๋มากครับเพราะว่าคำว่า Ur ของเขาเนี่ยคือเป็นชื่อของเมืองในยุคสมัยเมโสโปเตเมียครับที่ เขาบอกว่าเป็นเมืองแรกที่มนุษย์สามารถรับรู้เรื่องเวลาได้ครับผมส่วนคำว่า work เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันที่หมายถึงการสร้างการสร้างสรรค์การวิวัฒนาการครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพอสองคำนั้นมาอยู่รวมกันก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ของแบรนด์นี้อย่างชัดเจนเลยครับก็คือเขายังคงอนุรักษ์การบอกเวลาแบบ mechanical หรือว่าความดั้งเดิมของการบอกเวลาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนครับผมแต่ว่าก็มีแนวคิดในการพัฒนาในแบบยุคปัจจุบันแล้วก็พัฒนาไปต่อในอนาคตด้วยก็ซึ่งแค่คอนเซปต์ของแบรนด์เขาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วครับก็เราก็มาดูกันที่นาฬิกาเลยครับว่าจะเจ๋งอย่างที่เขาว่ากันว่าหรือไม่ครับ เราก็มาดูกันเลยครับกับ UR-100 ครับผมนี่โอก็มีตัวจริงมาให้ดูด้วยครับก็ UR-100 เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์ URWERK ครับแล้วก็เขามี inspiration มาจากการออกแบบของ Satellite หรือว่าดาวเทียมนั่นเองครับผมแล้วก็นี่เขาก็จะมีวิธีในการบอกเวลาที่ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆด้วยครับซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยครับเราจะสังเกตเห็นว่านาฬิกาเขาเป็นสามแฉกแล้วก็มีสเกลอยู่ด้านล่างครับซึ่งตัวสเกลด้านล่างเนี่ยครับก็คือหลักนาทีนั่นเองครับส่วนตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่เข็มสามแฉกเนี่ยแหละครับแต่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านแค่เข็มเดียวครับคือเข็มที่ชี้อยู่บริเวณหลักนาทีนั่นเองซึ่งแรกๆเราอาจจะมีความไม่ค่อยคุ้นครับแต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเออแม่ง วิธีในการบอกเวลาแบบนี้มันก็ดูง่ายนะแล้วก็เท่ไม่เหมือนใครด้วยครับผมซึ่งตัวเนี้ยเราอาจจะเคยเห็น วิธีในการบอกเวลาแบบนี้จากรุ่นอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่น เอ พี ตัวหายากมากๆคือ Star View นั่นเองแล้วก็ อย่าง H Moser ซึ่งก็หายากพอๆกันครับผมแต่ว่าตัวเนี้ย URWERK เขาก็ทำออกมาเป็นเอกลักษณ์ของตัว UR-100 แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากอีกสองแบรนด์ที่เหลือเนี่ยคือเขามี indicator อีกสองอย่างเพิ่มขึ้นมาด้วยครับซึ่งอันนี้คือความบ้าบอคอแตกของแบรนด์ URWERK แล้วก็เป็นความบ้าบิ่นที่ไม่มีแบรนด์อื่นกล้าทำด้วยครับคือเขามี indicator ในการบอกว่านาฬิกาที่เราใส่อยู่เนี่ยมันกำลังเดินทางไปรอบโลก ใน ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันเดินทางไปกี่กิโลเมตรแล้ว ซึ่งโดยสถิติทั่วไปแล้วนะครับ โลกเราหมุนใน ยี่สิบ นาทีเนี่ยก็จะเดินทางไปอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า กิโลเมตรครับ ซึ่งเขาก็จะมีสเกลบอกมาด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นาฬิกาเรือนนี้กำลังหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปกี่กิโลเมตรแล้วเหมือนกันครับ ใน ยี่สิบ นาทีครับผม ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีสเกลบอกด้วยเช่นกันครับว่าเดินไปกี่กิโลเมตรแล้วครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ไม่รู้บอกมาทำไมครับ แต่เขาก็บอกมาครับ อันนี้คือความบ้าบอคอแตก แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่หลงรักแบรนด์ URWERK เนี่ยก็หลงรักจากจุดที่มันบ้าๆตรงนี้เนี่ยแหละครับ ก็ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่สนุกมากๆอีกเรือนหนึ่งด้วยครับ ก็ detail เล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้แหละครับ สร้างแฟนคลับให้กับ URWERK อย่างมากมายครับ เราก็มาดู detail กันเลยดีกว่าครับว่าการใช้งานแล้วก็การเล่นของนาฬิกาเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเม็ดมะยมของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณเลข สิบสอง ครับ คือตัวบริเวณด้านบนครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราดึงออกมาหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วเราขึ้นลานไปนะเราจะเห็นเห็นว่า ตัวเลขเราจะอ่านได้แค่ตัวเลขเดียวครับ คือบริเวณตัวเลขที่อยู่ล่างสุดครับผม ซึ่งอย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวเลขสามครับ แล้วก็สมมุติว่าเราเคลื่อนที่ไปจนถึง เข็มสีแดงนะชี้ไปถึงเลข หกสิบ เนี่ยก็คือสามโมงหกสิบนาที ซึ่งก็คือสี่โมง เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลขที่วนถัดมาเนี่ยก็จะกลายเป็นเลขสี่ครับ เราก็พอขยับไปปุ๊บ พอครบ หกสิบ นาทีก็จะขึ้นเป็นเลขห้าครับ โดยที่กลไกของเขาเนี่ยตัวเลขเขาจะไปพลิกบริเวณเลขเลขสิบสองครับ สมมติเราสังเกตว่าเราเลื่อนไปจนถึงจุดด้านบนแล้วเนี่ยตัวเลขก็จะพลิกแล้วก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆครับ ก็ซึ่งก็ถือว่าแปลกแล้วก็เท่มากๆครับ แล้วยิ่งเขาทำนาฬิกาเป็นตัวระบบที่มีความเป็น skeleton เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็น detail ของการหมุนของตัวแผ่นแล้วก็ตัวจานต่างๆที่อยู่บนหน้าปัดด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ URWERK ตัวนี้ดูเท่มากขึ้น แล้วก็มีดีไซน์ที่ตรงตามคอนเซปต์ของการที่เขาบอกว่าเขาเป็น satellite แล้วก็มีความเป็น mechanic แบบ traditional แต่ว่ามีรูปทรงที่ล้ำแบบ futuristic ด้วย รวมๆแล้วก็อวกาศมากๆครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับพอเห็น URWERK นะครับก็จะสงสัยว่าเออมีความคาใจนิดนึงว่าเออแล้วหน้าหน้าตานาฬิกาแบบนี้ใส่จริงแล้วขึ้นข้อแล้วมันจะใหญ่ไหมมันจะล้นไหมอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่โอ๊ตอยากจะบอกพี่ๆทุกคนเลยครับว่าจำไว้เลยครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะซื้อนาฬิกาที่หน้าตาแปลกๆนะครับ เราดูว่าเขามีขาไหมก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่านาฬิกาที่รูปทรงแปลกๆแล้วเราไม่คุ้นมือนะครับ เรากลัวว่าจะใส่ไม่ได้ ถ้าเกิดนาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยไม่มีขาที่ยื่นออกมาจากตัวเคสนะครับ ทุกตัวใส่ได้หมดเลยครับผม เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราใส่นาฬิกาได้ไม่ได้นะครับ มันจะมีปัญหาจากตัวขา ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีขาออกมาจากตัวเรือนนะครับ ไม่ว่าจะนาฬิกาจะไซส์ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ ก็สามารถใส่ได้หมดเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้ล้นออกมาจากข้อมือของเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเรือนครับผม แต่เป็นขา เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นะครับเขามีความยาวถึง สี่สิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าพอขึ้นข้อนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมือโอ๊ตเล็กนะครับ ข้อมือ หกจุดสอง นิ้ว ซึ่งก็คือเป็นมาตรฐานคนไทยเลยก็ว่าได้ครับ ก็ใส่แล้วก็สวยงามแล้วก็ไม่กางด้วยครับผม ตัวนี้เขาก็จะมีไซส์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นไซส์ที่ใส่ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีมากๆเลยครับนี่ ไม่ล้นไม่กลางครับผม ซึ่งต่อให้นาฬิกาเรือนนี้กว้างออกมาเป็น สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ เนี่ยเราก็อ่านค่าความกว้างไม่ได้ครับ เพราะว่า ปัญหาของการอ่านนาฬิกาที่ไม่มีขานะครับ เราไม่ได้อ่านที่ความกว้างครับผม แต่เราต้องอ่านที่ความยาวว่ามันยาวแค่ไหนมากกว่าครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ทำนาฬิกาให้มันยาวเกินข้อมือเราอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี เอ็น เอฟ เป็น Azimut หรือว่าเป็น URWERK ก็ตามนะครับ ถ้าเกิดนาฬิกาที่มันดูใหญ่มากๆ แต่ไม่มีขาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วข้อมือคนไทยใส่ได้เกือบหมดเลยครับผม ก็ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะบอกพี่ๆไว้ครับในการเลือกนาฬิกาที่เป็น Independent Watch แล้วก็หน้าตาแปลกๆด้วยครับ แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยครับ ตัวเครื่องเราเห็นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือจริงๆมันเป็น indicator ครับ คือเป็นเข็มบอกเวลานั่นเอง แต่ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเครื่อง auto ที่อยู่ด้านหลังครับผม ซึ่ง auto ของเขาเนี่ยก็จะเป็น auto ที่มีความไม่เหมือนใครครับ ตัวโรเตอร์ของเขาเนี่ยมีชื่อด้วยนะครับ ชื่อของเขาคือ Planetary Turbine Automatic System ครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่เขาไม่ใช่โรเตอร์ที่มีลักษณะเป็นตุ้มอย่างเดียวครับ แต่ว่าตัวตุ้มของเขาเนี่ยทำงานร่วมกับเฟืองที่อยู่ด้านนอกด้วยครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีเฟืองที่หมุนไปตามตัวขอบของตัวเรือนด้วยครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างเท่มากๆ แล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยก็มีความไม่เหมือนใครมากๆเลยครับ แล้วก็นี่ตัวนี้เป็น Limited Edition ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งก็นานๆที่จะเห็นทีครับในไทย ยิ่งในไทยด้วยกันแล้วนี่แทบจะไม่เคยเจอเลยครับผม ก็วันนี้ก็มีถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่เอามาให้พี่ๆได้ชมกันครับผม แล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง UR สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ครับผม แล้วก็เก็บพลังงานได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับผม ตัวเม็ดมะยมของเขาก็ไม่ต้องคลายเกลียวเม็ดมะยมครับ สามารถขึ้นลายได้ตั้งแต่จังหวะแรก แล้วก็ในจังหวะที่สองก็จะกลายเป็นการตั้งเวลานั่นเองครับผม ซึ่งก็เท่มากๆครับ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับสายที่เป็นสายผ้าไนลอนครับผม ด้านล่างก็จะเป็นสายหนัง แล้วก็ buckle แบบหัวเข็มขัดครับ ก็เข้า ดีไซน์เข้ากับตัวเรือนอยู่แล้วครับผมก็ URWERK นี่เขาเน้นดีไซน์มากๆเลยครับ ยิ่งตัวใหม่ๆที่ออกมาในปัจจุบันตอนนี้ก็คือเห็นแล้วก็ใจละลายเกือบทุกตัวเลยครับผมก็น่าใส่มากๆครับ ถือว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าเก็บมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถือว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ๊ตเห็นมันมาตั้งแต่ประมาณ แปดเก้า แสนเลยครับ จนปัจจุบันนะครับราคาก็ถือว่าดีดไปไกลมากๆครับในราคามือสองถึงแม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่ได้ overprice นะครับแต่ว่าก็ราคาค่อยๆเข้ามาชิดกับราคา price list เพิ่มขึ้นทุกวันครับผมก็ถือว่าเป็น Independent ที่ ถ้าเกิดใครจะหานาฬิกาที่ใส่แล้วล้ำมากๆเลย แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยแล้วลงทุนได้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากเริ่มเบื่อ นาฬิกา mainstream แล้วแล้วอยากหาอะไรที่ล้ำสมัยแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ ก็ยังไงโอ๊ตก็ฝากช่อง Pixiu Review ไว้ให้ติดตามนาฬิกาใหม่ๆดีๆ แล้วก็น่าลงทุนเพิ่มด้วยครับผมยังไงโอ๊ตฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง Pixiu Review ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ